ตำบักถั่วที่แม่บอกแล้วมันเผ็ดเจ้ากับเตยฟังมักเผ็ดเผ็ดคุณยายก็ยังเผ็ดอ่ะแม่กินบมอกินนมใส่ลูกกินนมใส่แล้วมันเศร้าแม่ซอยจังเจ้าบ่ได้เลยปั๊บเปิดเผ็ดเผ็ดแหงคุณยายก็ยังเผ็ดลตำหักถั่วทีแม่บอกให้กินอันนี้ เอาแต่กินเจาะกระเจาเป็นอะไรใครขื่นบ้าบ้าเลยขื่นหมดบอกแม่บอกกินนมใส่กระเจ้าเพจมันเดือบอกก็บอกฟังกินยังไงตั้มกูตัดกระถั่วจำเก่าเหนียวเปิ่งทินหมูอันเดียพิธีแก้เพจของข้าเจ้าเนี่ยห้กินนมใส่คนอเมริกา เขาอะกำเนินความเขาแล้วแดงมันได้ผลแต่ละเฮ้ยบอกครับบอสครับบอสนัมเบอร์วันนัมเบอร์วปังปริเยวิธีแก้เพชรก็คือมาบอกอิมวิธีวิธีแก้เพชรก็คือคนกนอยู่นี่นะกระเด็มเขากินเพชรกับกินนมใส่พอกินนมแตก็สีเหตุในเศราเพชร ปะให้มันกินโลดผมบอกใดๆมันก็บ,บอกฟังบอกใดๆก็บ,บอกฟังกะไปกลัวให้ดับตี้ใส่เสื้อหลาก็จังบวันทีใส่ไงอีกบอหนมเอาเติมกินนมพอดีสุขภาพแข็งแรงเลยป่วสาวเพชรเอาลองไปเจอตับัวรแม่ทรัมป์เพจเป็นเป็นชิปกนหนไวอาเบิ้ม บอกบอกฟังเขาบางอย่างก็ให้ลูกเฮียนหูกับตัวเองค่ะจังจื้อะไเพื่อแทนเห็ดแบบนี้แหละกยเห็ดเลยแทนบอกินเลยคันบอกว่าเผ็ดลรวแทนกับยุดแทนจะบบกินรืวยพวสั่งกันว่าแทนอยากค่ะคือมันหมักแกงเห็ดมันกะสีเอานมมาปาไว้เอานมมาปาไวพราะว่าอยากกินแกงเห็ดเลยมันเผ็ดก็กินแกงเห็ดกับกินนมแล้วกันและยากสิ่ไห เหลี่ยงลูกสไตล์ส,สีภูไทยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดมาลงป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 งเขาจะเอายางมาลงให้เบิ่ง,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 อ,ง,อ,งอีกวิธีเหลี่ยง,ยย 3, งลูกสไตล์สีภูไทยกดติดตามซ่องเลเดอร์บายบายมากินขา่าวเบิ่งกินโซ่กอนคำใหญ่ข้าวคำใหญ่ ทำเองแฝบเองกินเองอะเกลงก็จะคอยกินพักมาได้เลยมันเขเขาเล้มากัดมามาเครืองมาเคาะมาแคดก็เลยีบ้าผมบอกแท้เนี่ยอร่อยอืมนี่ซิไอรอ่กินพัก